มีคำถามอยากจะถามคำถามสุดท้าย คืออยากเรียนถามว่า คือเราเคยมีความฝันความหวังว่า เมื่อเราได้ประมวล ยาเสพติด ที่ออกไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว ปัญหายาเสพติดเราจะแก้ได้ แต่ว่าประมวลยาเสพติดเนี่ยเป็นประมวลที่จะต้อง มีกฎหมายระดับรอง เพื่อไปบูรณาการจำนวนมาก ดังนั้นอยากจะเรียนถามปปส.ว่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเราจะมีกฎหมาย ระดับรองเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ สามสิบ ฉบับมั้งฮะ ในหน่วยงานต่างๆ ถ้ากฎหมายระดับรอง ไม่ เสร็จเนี่ยอย่าหวังเลยจะแก้ปัญหายาเสพติด พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจมารับสารภาพ ต่อหน้าสภานี้ว่า ปัญหากฎหมายระดับรอง ยังออกได้ไม่มากนัก จึงถามว่าวันนี้ผ่านมาสักหนึ่งปีแล้วเนี่ย กฎหมายระดับรองปัจจุบันเนี่ยออกครบหรือยังครับอยากให้ตัวแทนปปส.ได้ตอบด้วยครับ